4 วิธีทำ Muketing ให้ปังในยุคที่ใครก็สนแต่เรื่องมู จากกรณีศึกษาของ Horowall ปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับว่าสังคมไทยยุคปัจจุบันกำลังขับเคลื่อนด้วยศาสตร์มูเตลู อย่างไรก็ตามครับ ใครที่คิดจะกระโดดเข้ามาร่วมวงทำธุรกิจสายมูในตอนนี้อาจจะต้องมีมากกว่าแค่เรื่องของความศักดิ์สิทธิ์หรือความขลัง ประเด็นนี้แอมสลันแบ่งกุศลจิต ผู้ก่อตั้ง Upper Class Creative และเจ้าของ Channel การตลาดการเตลิด ก็ได้หยิบมาพูดถึงช่วงหนึ่งใน session talk ของงาน Ad People Award and Symposium 2024 โดยแบ่งเป็น 4 ข้อสำคัญครับ 1. สำรวจว่าฐานการตลาดของเราเป็นยังไง โดยสิ่งที่ผู้คนขอเรื่องมูมากที่สุดคือเรื่องของการเงิน ตามมาด้วยโชคลาภความรักการงานค้าขาย ดังนั้น product ที่กำลังจะลงมือทำต้อง support คำขอได้ครอบคลุม 2 ครับ ต้องเป็นมูที่เข้าถึงได้กับทุกคนสลันได้นึกถึงสมาร์ทโฟนที่ไม่ว่าจะเป็นคนวัยไหนทำอาชีพอะไรก็ต้องมีติดตัว และสิ่งที่อยู่บนสมาร์ทโฟนซึ่งเปลี่ยนไปมาได้ไม่ต้องทำอะไรยุ่งยากก็คือ wallpaper 3 ครับ ร่วมมือกับอาจารย์สายมูตัวจริงเพื่อเพิ่มความน่าเชื่อถือ การจะทำ product หรือโปรเจกต์ใดๆก็ตามที่เกี่ยวข้องกับเรื่องมู ถ้าไม่อยากเหนื่อยจำเป็นต้องร่วมมือกับหมอดูหรือนักพยากรณ์ที่เชี่ยวชาญในศาสตร์ต่างๆ 4 ครับ ลดความมูเพิ่มความมินิมอลเพื่อสามารถนำสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นไปแปลงเป็น product อื่นๆ เพื่อเพิ่มมูลค่า ทั้งนี้เรื่องของสายมูจึงเป็นสิ่งที่ไม่มีวันหายไปจากสังคมไทย เพียงแต่ผู้ที่กำลังจะกระโจนลงในธุรกิจ Muketing จะตีความความเชื่อนี้ออกมายังไงให้สดใหม่และเข้ากับบริบทสังคม เพราะยิ่งคิดได้เร็วคิดได้ไวก็ยิ่งมีโอกาสประสบความสำเร็จก่อนครับ